สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
วันนี้ผมในนามดร.ครับอาจารย์นพวินธนชัยสิริเวคินนะครับและครอบครัวธนชัยสิริเวคินโดยมีคุณ ศิวนาถโพสูงคุณอุฑามาศหานสำโรงคุณกระพีวิชิตานุรักษ์แล้วก็คุณพ่อสุวโรจน์ธนชัยสิริเวคินคุณแม่ลักษณาธนชัยสิริเวคินครอบครัวธนชัยสิริเวคินทุกท่านนะครับแล้วก็ตระกูลพิรมเจียวทุกท่านนะครับผม วันนี้ได้เป็นเจ้าภาพในการสร้างหลวงปู่ทวดหน้าตัก4 ศอกนะครับ ที่เราเห็นเนี้ยนะครับหน้าตัก4 ศอกแล้วก็มีฐานตอกฐานลงไปข้างล่างนะครับ จำนวนทั้งหมด7 เมตรนะครับเพื่อไม่ให้น้ำริมตลิ่งคลองนะครับเซาะลงมาเพื่อความมั่นคงถาวรในพุทธศาสนาต่อไปนะครับการที่ผมทำองค์นี้ครับ หลวงปู่ทวด1 องค์ต่อ1 จังหวัดของท่านของคุณแม่ชีเลยนะครับคุณหมอของแม่ชี
ของแม่ชียุพินครับ
ของแม่ชียุพินนะครับได้ทำขึ้นมาเพื่อให้ หลวงปู่ทวดเนี้ยได้คุ้มครองทั้ง70 จังหวัดเปรียบเสมือนการทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์และเจ้าฟ้าสมเด็จพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงหายจากพระอาการประชวรในครั้งนี้ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงโดยเร็ววันนะครับครอบครัวเราก็ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณแห่งประเทศชาติโดยการสร้างหลวงปู่ทวดหน้าตัก4 ศอกเนี่ยทูลเกล้าถวายนะครับในการครั้งนี้เราก็จะสร้างเป็นองค์ที่71ในตลอดทั้งหมด77จังหวัดของเราเป็นองค์ที่71นะครับ ก็ในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันวิสาขบูชาและเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จ พระราชินีสุทิดานะครับ ในการครั้งนี้ครอบครัวของเราก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปครับ ก็ความเป็นมาของวัดอัมพวันที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยครับที่จะเลือกขึ้นมาสร้างวัดอัมพวันเพราะว่า1เป็นสถานที่โบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็สมเด็จท่านเจ้าคุณนรรัตน์หรือท่านเจ้าคุณคงนะครับคงธรรมท่านได้ มรณภาพที่วัดนี้นะครับแล้วเราก็ได้เห็นว่า เราควรอนุรักษ์ความวัฒนธรรมไทยและความเป็นไทยของเราไว้ให้สืบเนื่องสืบต่อพุทธศาสนาผมในนามนพวินธนชัยสิริเวคินคุณแม่ศิวนาถโพสูงคุณอุฑามาศหานสำโรงคุณกระพีวิชิตานุรักษ์และครอบครัวธนชัยสิริเวคินเนี่ยได้เห็นว่า จังหวัดนนทบุรีเนี่ยยังไม่มีเลยก็เลยคิดว่ารวบรวมพลังบุญโดยมีญาติธรรมของหลวงปู่ดูนะครับได้มาเป็นแกนนำแล้วก็ได้จัดหาให้ในการครั้งนี้สถานที่ทุกประการและประสานงานก็ต้องขอบคุณคณะญาติธรรมของหลวงปู่ดูนะครับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ผมก็ การสร้างครั้งนี้ครับไม่ได้มีจุดหมายมุ่งหวังต่อประการใดแต่ว่าจะให้ผมเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวผมแต่อย่างใดแต่ผมทำเพื่อพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและก็ให้หลวงปู่ทวดเนี่ยคุ้มเกล้าบารมีแห่งคนจังหวัดนนทบุรีสืบต่อไป ผมก็ขอให้บารมีของหลวงปู่ทวดเนี่ยครับจงอภิบาลมงคลรักษาทุกท่าน และประเทศชาติให้ร่มเย็นเป็นสุขมงคลถาวรตลอดไปขออำนาจบารมีแห่งหลวงปู่ทวดนั้นจงอภิบาลมงคลและอวยพรให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขสำเร็จรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีโชคลาภบารมีท่านคิดสิ่งใดเหมือนดังลูกแก้วสารพัดนึกตลอดกาลนะครับในวันนี้ก็ไม่อยากจะขอบคุณอะไรก็ขอให้คุณพ่อสุวโรจน์นะครับที่ เป็นประธานในวันนี้นะครับกล่าวสักนิดนึงครับผม
ก็ แล้วก็ ยินดีมากครับที่ได้สร้างหลวงปู่ทวดนะครับ เราไม่ต้องไปกราบไหว้ที่ไกลๆแล้วครับ เรามาใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเราก็มีที่กราบไหว้นะครับผม กราบไหว้ ธรรมดาเราต้องไปที่
วัดช้างให้
วัดช้างให้
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่จะเป็นแล้วครับ เรามาที่วัดที่นี่ก็ได้ครับ
ครับเพราะว่าได้ข่าวว่ามวลสารนี่แน่นมากครับจาก
ใช่ครับผมเทกับมือเลยครับผมวันนี้เทกับมือเลยครับครอบครัวเราเทกับมือเลยครับผม
7 จังหวัดแล้วก็ปัตตานีนะครับ ครับ ครับแล้วก็ อยากให้คนที่สร้างที่จังหวัดสตูลนะครับพูดบ้างว่าการที่สร้างแล้วเนี่ยอานิสงส์เป็นยังไงบ้างแล้วได้อะไรบ้างครับจากการสร้างที่สตูลนะครับผม
อ๋อครับสวัสดีครับนายแพทย์ชัชพันธ์นะครับ เดิมโครงการนี้ครับเป็นดำริของท่านแม่ชียุพินเสวกทรัพย์ครับซึ่งท่านมีความประสงค์ในการ สร้างหลวงปู่ทวดให้ครบ77 จังหวัดในประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นแหล่งรวบรวมพลังงานเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์บารมีเต็มครับซึ่งจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็ได้มีคุณนพวินและก็ครอบครัวธนชัยศรีคินเป็นเจ้าภาพครับเป็นจังหวัดที่71ครับที่สร้างที่จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ครับ การสร้างเนี่ยครับก็ได้ มี คุณกิตธนพัฒน์ครับเป็นผู้ประสานงานด้วยครับซึ่ง
คุณพัฒนะครับคุณพัฒเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่ชียุพินเนาะแล้วก็
อานิสงส์ ครับคุณหรือว่าพี่พัฒน์ครับ ครับใช่ครับ
ครูบาทรงธรรมโดยแท้นะครับก็ถือว่าผู้มีบารมีเต็มนะครับก็ท่านก็มีเมตตาในการจัดทำให้นะครับผม ก็ยังไงก็มีความปิติมากทุกคนให้ร่วมแรงร่วมใจเนาะทุกคนยกปูนคนละไม้ละมือครับเต็มองค์นะครับณบัดนี้ก็สำเร็จร่วมด้วยดีแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม
ครับใช่ครับ ครับ